วันนี้ใครจะรำวง วันนี้ใครจะรำวงวันนี้ วันนี้ใครจะรำวงวันนี้ ฮะ ว้าย วันเห็นแล้วครับ เห็นแล้วก็ซ้อมรำวงกันทุกเย็นนี่ดอก ปีนี้ใครได้รางวัลรำวงนี่ ฮะ เอา วันนี้ ปีนี้ก็น่าจะนี่แหละเนาะ น้องฟ้ากับดอนตะเกียแหละ มาสู่กันแหละ
จักแหละ ทำไมได้
ดอนตะแกนั่นแหละ
ได้ก็ได้ค่ะ พอได้เข้าร่วมกัน
ได้ลูก เออ ดีแล้ว ดีแล้ว วันนี้คณะทีมงานแม่ครัว โยมกฤษณาจงนอก แล้วก็โยม
พรทิพย์
พรทิพย์ ธงอะไร ธงกลางนี่
ค่ะ
ธงกลาง แล้วก็โยมละเอียดจงปลูกกลาง ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยงานวัด สืบสานงานบุญ สักการะพระบรมธาตุเจดีย์ศรีหนองหัวฟาน และงานบุญวันมหาสงกรานต์ ตอนนี้วันนี้ก็ได้เตรียมเครื่องครัวต่างๆ ที่จะได้เลี้ยงพี่น้องในวันพรุ่งนี้ 13 เมษายน 2566 บุญร่วมกัน สาธุ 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 พรุ่งนี้แกงอะไรพรุ่งนี้ โอ้ ขนมจีน เออ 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 ดีแล้ว ดีแล้ว อาหารพื้นบ้านเราแล้ว โยมพี่น้อง พริกผักก็อย่าขาดเนาะ พริกผักนี่เขาชอบกินอยู่บ้านเรา เออ ทำขนมจีน ก็ เอาว่ายังไงครับ พระเคนว่าไง พระหลุย อะไรนะ
แม่ซื้อมาถวาย
ซื้ออะไรมา ฮะ โอ้ โกโก้ใช่ไหม